สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหู พารวย ศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้มีรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับแค่เพียงแค่กดเข้าไปใน โทรศัพท์ของเราก็สามารถเชาะเดียวก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้นะครับผม มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมสามารถจับดวงดาวหรือจับตัวเลขให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อได้จริงหรือเปล่านะครับผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มชื่อ กลุ่มศิษย์ตักกศิลานะครับมีหลากหลายแอดมินหลากหลายอาจารย์ที่การวางตัวเลข ทุกๆวันนะครับ แล้วให้ท่านได้พิสูจน์ให้ท่านได้เลือกได้นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะครับมาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหู พารวยมีสี่ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามานะ วันพุธที่สามสิบกันยายนนี้นะครับดวงดาวดวงแรกเป็นดาวแห่งความเป็นผู้นำดวงดาวแห่งชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงต้องมีดวงดาวดวงนี้นะครับอยู่ในเบอร์โทรนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มดวงดาวบาปประเคราะห์นะครับนะครับใครที่เกิดในวันนี้ก็จะดื้อๆเงียบๆหรือไม่ก็โลกส่วนตัวจะสูงนิดนึงเก็บกดไม่ค่อยจะปล่อยวางนักเท่าไหร่นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งเป็นดวงดาวอังคารก็คือดาวดวงนี้นะครับใครจะดูเรื่องดาวความขยันขันแข็งขันแข็งนะครับความอดทนหรือมุมานะต้องเป็นดาวสามก็คือดาวอังคารนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาว พฤหัสบดีนะสติปัญญาความเรียนรู้การศึกษานะครับหรือด้านโหราศาสตร์ก็ได้นะครับจับสี่ดวงดาวดวงนี้สองตัวหนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้าอย่างนี้สลับกันแบบนี้อาจารย์จะมีการวางลิงก์ไลน์กลุ่มแบบนี้และมีการจับคู่อย่างนี้นะครับ ท่านใดที่ติดชอบแบบนี้นะครับช่วยก็ add ไลน์ส่วนตัวผมมานะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง บอกมาจากศาสตร์ราหู พารวยขออนุญาตเข้าไลน์กลุ่มนะครับนะครับขอโปรโมทสถาบันตักกศิลาของเรานะครับเป็นจุดศูนย์รวมด้านศาสตร์ต่างๆนานานะครับอยู่ระหว่าง กึ่งกลางระหว่าง พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณและสถานีรถไฟฟ้า ช้างเอราวัณนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับติดถนนใหญ่เลยถ้าไม่สะดวกหรือไม่เข้าใจก็มีไลน์ส่วนตัวหรือไม่ก็ไลน์ผมเออเบอร์โทรของผมอยู่ตรงนี้นะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม นะว่า วันนี้หรือประมาณนี้ มีศาสตร์อะไรที่เปิดคอร์สสอนบ้างนะครับในวันที่อาทิตย์ที่สี่ตุลาคมนี้ผมจะเปิดคอร์สสอนศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานระยะเวลาหนึ่งเดือนฟรีนะครับ ท่านใดที่อยากจะศึกษาตรงนี้นะครับมีโอกาสมาแล้วครับ ย้ำนะครับของฟรียังมีอยู่ในสถาบันตักกศิลาของเรานะครับนะครับย้ำนะครับมีแค่ค่าตำราแค่เพียงหนึ่งเล่มเท่านั้นเองนะครับเสียแค่นั้นเองนะครับผม นะครับท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ก็ช่วยนะกดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามแล้วก็บอกต่อๆเป็นสะพานบุญนะครับในวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมนี้ สิบโมงถึงเที่ยงนะครับนะครับในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับผม วันนี้ผมขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม